อ่ะมาเจอกับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เกาหลีที่ชื่อว่า
ค่ะ
Neon Punch คือหลายคนเนี่ยรอให้วงนี้กลับมา
อือหือ
ล่าสุดบริษัทต้นสังกัดออกมาบอกแล้ว บอกไม่กลับมาแล้ว
ยุบวง
ยุบวงแต่สาเหตุคืออะไรนะฮะ ติดตามครับ นี่วงนี้น่ารัก นี่ Neon Punch นะครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงล่าสุดที่ทาง เอ หนึ่งร้อย Entertainment ต้นสังกัดนะฮะ ได้ช็อกความรู้สึกแฟนเพลงด้วยการประกาศข่าวยุบวงอย่างกระทันหัน โดยทางต้นสังกัดแถลงการนะครับ บอกโชคไม่ดี เรามีความจำเป็นต้องยุบวง ทั้งแฟนเพลงก็ต่างรอการกลับมาของทางวงมานานแล้ว เราต้องขอโทษจากใจจริง ๆ ส่วนสาเหตุคุณเชื่อไหม เขาบอกอะไรรู้ไหม สถานการณ์ทางการเงินของบริษัทตอนนี้อยู่ขั้นที่ย่ำแย่เป็นอย่างมาก เพราะว่าโควิด ไม่มีงานเลย ไม่มีรายรับเลย นั่นคือสาเหตุครับ
Neon Punch เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิก ห้า คน แต่มีสมาชิกอยู่ สอง คนที่ตัดสินใจพักการทำกิจกรรมทุกๆอย่างในวงการ ถึงแม้จะมีการยุบวง Neon Punch ไปแล้วก็ตาม แต่ดายอน แบคอา และเอียนจะยังคงเป็นศิลปินภายใต้สังกัด เอ หนึ่งร้อย Entertainment อยู่ โดยพวกเธอทั้ง สาม คนจะตั้งวงใหม่ที่มีชื่อว่า XUM ขึ้นมาสุดท้ายนี้ทางต้นสังกัดก็ได้ขอบคุณสมาชิกวง Neon Punch ที่ได้ทำงานอย่างหนักมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่มอบความรักและให้การสนับสนุนวงมาโดยตลอดค่ะ อืม ก็นะ ต้องยอมรับแหละสถานการณ์แย่จริงๆนะคะ
ครับ